ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดการแถลงข่าวสื่อมวลชน เรื่อง ความสำเร็จในการปลูกถ่ายตับอ่อนเป็นครั้งแรก ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการรักษาเบาหวานชนิดที่ 1 โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ประไพ เดชคำรณ หัวหน้าหน่วยต่อมไร้ท่อ และเมตาบอลิซึม ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แถลงถึงความจำเป็นในการปลูกถ่ายตับอ่อน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ วรกิจ ลาภพิเศษพันธ์ อาจารย์ประจำหน่วยศัลยศาสตร์ ระบบตับ ทางเดินน้ำดีและตับอ่อน ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แถลงเรื่อง การผ่าตัดและการดูแลผู้ป่วยปลูกถ่ายตับอ่อน ผลดีและภาวะแทรกซ้อน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ อานนท์ โชติรสนิรมิต หัวหน้าหน่วยระบบตับ ทางเดินน้ำดี ตับอ่อน ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แถลงถึงความก้าวหน้าในการปลูกถ่ายตับและตับอ่อนของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 15 อาคารเฉลิมพระบารมี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสาร องค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มนู พุทธิมูล รายงาน